ท่าที่เจ็ด เทคนิคสมาธิเคลื่อนไหวไทยซีกง
นั่งตัวตรง แยกมือทั้งสองข้างพอประมาณ ค่อยๆหลับตาลงช้าๆ สูดลมหายใจเข้าทางจมูกลึกๆ นับ หนึ่งถึงห้า กลั้นหายใจไว้ นับ หนึ่งถึงสาม แล้วเป่าลมหายใจออกทางปากช้าๆ นับ หนึ่งถึงห้า อีกครั้ง ทำแบบนี้ ห้ารอบ
ค่อยๆยกมือ แขน ข้อศอก ทั้งสองข้างอยู่ระดับเอว โดยหันฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าหากัน ขยับฝ่ามือเข้าหากันช้าๆ นับ หนึ่งถึงสาม แล้วขยับฝ่ามือออกช้าๆ นับ หนึ่งถึงสาม ทำทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ รอบ หายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่งถึงห้า ค่อยๆยกมือขึ้นเหนือศีรษะ คล้ายๆกับกำลังประคอง หรืออุ้มแจกันใบใหญ่ แล้วค่อยๆเอามือลงในท่าประคองแจกันเช่นกัน นับเป็นหนึ่งรอบ ทำทั้งหมด สามสิบถึงสี่สิบ รอบ ท่านี้ช่วยลดอาการท้องผูก นอนไม่หลับ อาการปวดเรื้อรัง ภูมิแพ้ หืด ไทรอยด์เป็นพิษ และคอเลสเตอรอลสูง